แมวไต
เอา
เต็มเลยดิ
เอามาไม่แป้งเอามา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 เชียวข่อยจับ
ไม่ยาม บัดหมู่เจ้านี้แล้วมามานั่งเฝ้าแถวนี้เด้
ใช้ถ้วยน้อย
หืม
หมู่เจ้านี้มานั่งเฝ้า
อันนี้แทนซื้อเสื้ออาหารแห้งเฉย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะเชื่อแห้งนั่นเนี่ยเนี่ย
ลายที่ใดให้มันซีโต
นั่นน่ะเชื่อแห้งนะ
เก็บกระหอมึงหันนี่โอ้ยพันหมาอีแล้ว
อย่างนี้อย่าง เสื้ออาหารแห้งนี่ดี
เออแล้ว
เต็มเลย
ของแห้งมาเต็มแห้ง
ป้าเหลือเหลือ นี่
ป้าแปง
เอามาดูที่อะไรมั่ง
เดี๋ยวช่องเอาถ้าเอาที่ห้องแห้งอ๋อ
จะเตะไปซื้อคนของมัน
ฮะ
เตะปลาเหล่าเลย
เตะกระซาง เตะกระซางมาอีคือเก้า
เอาถ้วยหน่อยก็ถ้วยนี้เอานี้มาแน่ก็ถ้วยอันนี้
ก็คือตัวเจียวนี่ วายนี่คือแล้วอ่ะ
เจอนี่ป่า
เนี่ย ว่าว่า
อันเริ่มมาอีกแล้วซองแล้วผมจะคุณมีได้ค่ะอามาหยังคะ
น้องกระบอง
อ่ะก็น่าซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลย
โอ้พลายแต่แจวนี่
แน่
เอามาพี่
ผาบางเราเจอกัน
เอามาเอามา
หลายโหลดแซ่บ
แจวมีทันได้ขึ้นจากม่องเด้
โย่เราจะแบ่งไว้ดีแล้วเพื่อนน่ะจะไล่ล่ะ
แจวทันได้ขึ้นจากม่องเด้
ก็มันอยู่มันทำมันได้เกิดนี่
อืม
แต่ยา
หลายก็หลายก็
ตัวนี้ก็ใส่รถ
จังห่อเมื่อคือเก่าตัวเนาะ
เดี๋ยวอีกจับมีได้จมได้ยอม
เอาลงก็ตัวผ่านี่
อ่า
เครื่องรถ
มันน้อยดอก
จัดแม่
เครื่องรถ
มันหลายโลด
กูน่าพักกะลายมื้อนี้
เซลขึ้นแต่นำโมเน่จังอยู่นี่งานอุดมสมบูรณ์อ่ะ
ตำเอามือก็ได้ตัวมื้อนี้ก็โค้
อ่า
ถุงเพอนะ
ไว้อีก
โอ้มีหด
เนาะเฮ้ย
ถุง
ก็เหรอ
ลาบโคลาบ
ลาบก๋วยเตี๋ยว
เอามามืออื่น
นี่
อยู่กับยอดกระเยกอยู่
จะโค้ทัว
อันนี้เอาเสื้อไว้ข้างนี้
มืออื่นทั้งโมเห่า
เจียวเสียบด้วยนะ
ไม่ได้โค้ดอกมือนี่นะ
โอ้ยเสื้อถ้วยหน่อยนะนะ
ป้า
หานี่มีทันได้อัน
ปลา
มาหอย
ปลานึ่ง
เอาเสื้ออยู่บ่
ตัวนี้จะเอาไว้ที่ไหน
เสื้อ
ใส่โลด
นี่
อยู่บ่เอาหอยนี่
ใส่โลดใส่โลดใส่โลด
เออบ้านห้ายกไปจักกะไป
เอา
เออ
ก้น
ไม่ได้อุ่นสมอสะ
อันเหรอ
ความห้อยเหรอ
บอบอเฮาอุ่นอมหอยเฮ้อ
ไม่ได้อุ่นดอกไม่ได้อุ่น
แน่
เอาขึ้นมาเลยอันนี้
นี่บางทีเอาเห็นเอาเห็นผล
อืม
โอ้ออมเห็นก็มีบัดนี้
อืม
เป็นมาเห็นก็ได้กินรถเสีย
เห็นเห็นอยู่แล้วนี่เห็นอยู่แล้วนี่
สุกละสุกเห็นน้ำกันอยู่นี่
เป็นมาเลยก็เห็นอยู่แล้วนะ
เห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
เห็นอยู่แล้วนี่
เป็นมาเลยก็เห็นเนี่ย
ออมออมเขียดก็เห็น
เห็นเลย
โอ้
อืม
อันเดียวนะบ้านเอง
สุกหรือไม่สุก
เออโยนน้ำทิมโยนน้ำทิมแล้วโยนตามทิมแล้ว
สุก
ทางนั้นเรามีวิทย์
สุกหรือไม่
มีวิทย์บ้าไม่แฝง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุกหรือไม่สุกมา
ยับห้ายับ
เดี๋ยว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 
มี
หัวหน้าหายเดี๋ยว
สุกหรือไม่ส้ม
ไปเมือง
ง่ายตัวคอนมาก็ดอก
สามตุบปุ่น
กินก้อนเฮ้ย
วันนั้นที่มีท่ากัน
เออกินก้อนละห้าใหญ่เลย
เออ พอ พอหายแล้ว
พออ๋อให้
ก็อ๋อให้ชาวบ้าน
เออ
ไปเลยแล้ว ได้ผิดได้แมนแล้วละ
อืม
ยอมรับดินกินหญ้าเบิ้ลแล้วละ
เออ
อืม
ขาพิษอะย่า
นะขาบอยู่นี่ดิ อ่า จนจามนี่ขาบแล้วพี่
ไม้ความเด้อขาดหญ้านี่
อ่อนเฮ้ย
อ่อนหยอ
อ่อนหยอม
อ่อนหยอมยุบผัดไปขาบเขาหญ้าน่ะนะ
ขาบตัว
อืม
อืมแนวมัน
คือว่าพี่ที่
แล้ว
คลองไปหั่นละ
มันทอง
โอ้มัน
ขาบหญ้าค่ะไปอ่อนหยอมมาเลือดนะ
โอ้มันคลองไปหั่นนะ
หอยหญ้าอยู่ที่ดินคุณได้ยอมขาบแล้วมากับแม่ตัว
เออเออ
อืม
แกงมะมี่
มาจักแล้วเฮ้ยมันอยู่ทุ่ง
แกงมันนี่จบมันนี่
เขาจะบอก
เยอะไม่ยกไปให้แล้ว
หมายความว่าเป็นควายละละ
อืมโอ้
นี่ตัว
ตัวนี้มาเกิดเลย
ยังได้ขาบหญ้านั่น
บอกไผ่
ไม้ความเป็นงูเป็นขวายบ่
อืมดูจากความคืองูคือควาย
เออเออ
โอ้ยลืมกินยากระเพาะเลย
เอ
แน่
อก็พออีกแล้ว
มันแสบท้องล่ะ
นั่น
เอา
ท้องก็อีเจ็บ
อิตาพาม
อืมท้องเห่า
อันอันอิตาพามอธิบายให้ฟังแล้ว
อันเดียว
อืม
ที่ใบก็แม่นลูกอีแม่นแล้ว
จักแล้ว
ดูดูท่าชีวิแม่นพูดแล้ว
อัตภามอธิบายแล้ว
จ่อย
ตัวตัวขับหญ้าเนาะ ได้หมูควายท่านตัวกินหญ้า
เฮ้ยเจ้าจะเอาอยู่บ่อันต้มจืดนี่เขาเรียกอัน
หลงอันเลย
นี่เห็นอยู่ติ
แกงป่า
อ่าลง
ส้มแกงส้ม
งาน
ต้องก้ม
ลงไปเลยลงไปเลย
แกงส้ม
เขาจะโบงแหน่นี่เขาหลงคือ
นี่แหละ
นั่นเลย อืมบอกไปเรื่อยแล้ว
โอ้ย
เบิ่งหัวป่ามันก็เลิก
อืม
ดีกาคุณได้เลย
มันเจอผักที่คมบ่นี่
บอบอ
บอก ห้องมาผงแกงป่าผง
อืมมาทั้งพี่แน่นี่ก็ได้เอ้า พี่เอา
ได้ครับ
นี่ทางนี้ดูว่าแน่สองถ้วยเท่านั้น
เราเราเบิ่งกันสินะ เอาเราเบิ่งกันเด้อมองเลยไม่ได้
สดชื่น
โทษ โทษ
อ่าที่ว่าจริงไม่สุดจักเลย
สูตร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 
มาต้มปลายำเหลืองมาพี่นะ
สูตรทั้งไป
อืม
คือกัน
อ่าสูตรแกง
ป่านี่ติดก็ไม่ได้สุดเลย
แกงไข่นะแกงไข่นะ
อืม
ไม่ใช่
เฮ็ดแกงไข่
มันเป็นไม่เลย
นะ
กินน้อยเดียวนึงเขากินสิ
ค่อยเอามานี่เด็กแกงไข่นี่เรื่องๆเนี่ย
อืม สูตรสูตรแกงไข่นะ
แกงแกงไทย
อันนี้อยู่ข้างหน้านะใช่ไหม
อืม
เมื่อวานนี่เป็นข้าวเค็ม เรียกขอซื้อหง
กินข้าวยำจุ่มบนน่ะบ่ล็อก
โอ้ย
เป็นข้าวผัดเออเป็นข้าวผัดมีอยากกินข้าว
กินน้ำมืออยู่เลยแกง
นั่น นั่น กินข้าวบ่เป็นเวลาแน่นั่นแหละมันแสบท้อง
แม่นอยู่
มือเยอะจังเยอะ
เจ็บท้องมา
มัน
อ่า
เป็นกระเพาะ
เออ
สู้ๆอยู่
ไหวไหวอยากกิน
อืม
มันกินพันเงยแล้วเหรอ
อย่าเกิดบ้าย
เอา
บ่ายสามบ่ายสี่พี่
มะเขือ มะเขือเขาไปกินแน่มะเขือนี่เขาปนน่ะ
มาหมองหาเก่งโลด
คนเพอล่ะ
หัวกระปนนั่นแหละ
เดี๋ยวปนป่านี่แหละ
นี่เนี่ย ตอนนี้เปิดมันอยู่
มะเขือเหม็นบักบุญ
ปนเห็ดป่าเอาปนเห็ดเขือนะ
อืม
นี่หดปนปนเห็ดปนเอ้ยปนปลาน่ะ
นี่มันไม่ป่าเอานั่นเลย
นั่นเลย
นี่ก็เอาคือกัน
มันไปแล้ว
เอาไปเหินแน่นได้จ้ะปะ
เบิดอยู่หันแล้ว
บอก
ตัวนี้
อืม
ไปเหินแน่น
แจวอันนั้นแจวไปจำโอ้ยเข้มนั่นน่ะ
เจ้าบ่น่ะ
โอ้ยแจวคักนี่แหละ
เจ้าพ่อน่ะ
ไปคุยแล้วเข้มแล้วเนาะ
เกี่ยวไข่
มัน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 จุบมาคือ
เอาเจอมาเขือเขือ
ฮะ
เขาจำเธอมาเพื่อเผือจำพ่อพวกโบแล้วเขาอันนั้น
โอ้ย
โอ้แก่หมดละวันนี้ชนะแก้วนี่
แจ่วแล้วนะ
แก้วลายมือเนี่ย
หวานนี่พันมีได้
กิน
จอย
กินกับอันนั้น
จอยแบบเฮ้ย
กินกับมะเขือก็ได้กินกับ
คนไปลงเนาะลงไว้คนไม่ได้แก้วหวานนี่
ผัก
ตักแต่อมแหลมเลย
ผักลวกก็ได้ ไปคุยเอาหาหอยเข้มเลยเนาะ
มีเค็มตั้งแต่เดี๋ยวน้องพอ
เฮ้ย
หนูจ้ำหนูนี่
เฮ้ยขันจำ
ไปแล้ว
หนู
ขันจำแม่นขันคุยแล้วเสร็จโลด
เดี๋ยวนี้ต้องเจอปักกี้คม
ลองลอง
แฟนลงกันใจ
เอ้า คลิปเดียวเจอมาที่ผมเนี่ย
ฮะ
ได้ตายซื้อเกตน้ำมิ้นไหลเมื่อตะวันนี่นะเด็กมาออม
ไม่ได้พีแต่ว่าเสื้อมันคม
มันคม
บ้างละ
พูนแม่ห้องขัดกันอยู่พูน
อ่ามาอีกแล้วทั้งหมาทั้งแมวนะ
ห้องรัดกันฉะนั้นอยู่พูน
มันมาแต่เสือนอแมวนี่
มีมา
เขาทำ
มาตะ
ดอก
ทาน
บ้าน
ฮะ
คนมีเอามา
เขามาทาน
ไปทานเหนียว
อืม
ทานเงินนะใครเนาะ
เขาเอาเงินมันมาฐาน
เขาทานแล้ว
ไปเอามาแต่ใส่แล้วบ่จักนำ
เงิน
เขาทำมีได้
เงินหาอึดหายา
อืม
มันสิเอาลงทั้งไตแล้วก็มันก็สิลอยไตขึ้นมาบาดนี้เนาะ
อืม
พูนปล่อยอยู่ดอนเจ้าปูพูน
เออ
ยังมองบกได้นี่ผม
นั่นแหละ อ่า
ไม่แม่นปล่อยอยู่วัดโหลย
เออนั่นแหละมันก็ค่อยมา
ปล่อยอยู่ทางพูน
เงินมีพอฐานเงินนะ
ค่อยเคลื่อนค่อยเคลื่อนมา
อืม มันได้ยินเสียงคนมานะหมาบ้าน
อืม
มันมันไม่จุกเดี๋ยวจะปิ้งอย่างนี้นะ
ตักแล้ว
ทอด
เนี่ยอ่ะถอดอยู่ค่ะ
จุกล้อทอด
มันมันเป็นเนื้อแดดเดียวนะ
อ่ะ
เขา
เนื้อแม่จัง
เขาจ้างไม่ทันแท้ครับ
อืม
แดงนะเนื้อ
เขาจ้างไม่ทันแห้งครับ
อืม
มันเลยคือมีซุกบัดมาทอด
แดดเดียว จากเนื้อแดดเดียวนะ
อืม มันยัง มีทันแห้งมันยังมีทันมั่งครับมาทอดมันละคือเนื้อมีซุก
เอาไม่ทำไม่ได้หมักอ่ะลงนะ
ไอ้บุดูหมูนี่
กิน
หมูหมูหมู
หมูเหรอ
หมู เรื่อง
เฮ้ยเอาถึงพี่